handyman แฟนฉันเก่งจังช่างทำได้ พี่ครับ ไม่ต้องเครียดครับ ยาแนวกระเบื้องหลุดล่อนแค่นี้ มีคนช่วยพี่ได้ครับ เพราะปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย handyman ปั๊มแผนกช่างก่อสร้าง วิทยาลัยเทคนิคมีนบุรี ขั้นตอนที่ 1 เสาะร่องยาแนวเดิมออกประมาณครึ่งหนึ่งของความหนากระเบื้อง 2. ใช้แปรงปัดฝุ่นออกจากร่องกระเบื้องให้เกลี้ยงที่สุด 3. ผสมกาวยาแนวกับน้ำให้เหนียวพอประมาณ 4. ปาดกาวยาแนวลงไปร่องกระเบื้องจนเต็ม พร้อมออกแรงกดเล็กน้อย 5. ปาดกาวยาแนวส่วนที่เกินออกไป เช็ดให้สะอาดด้วยฟองน้ำแล้วรอให้แห้งก็เรียบร้อย เป็นไงล่ะครับ ง่ายนิดเดียว เชื่อแล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาไหนๆก็แก้ไขได้ด้วย handyman